สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เลิกงานแล้วนะครับพี่น้อง สวัสดี
เหรียญ
เออ อ๋อ
เอานี่มึงเอาเสียพวกกูเฮ็ดได้นี่กู
นี่นะครับพี่น้อง ไม่อย่างเคียงกันเอียงกันบัดนี้
เก่าปะนี่
มันยังดีอยู่ดิ
เอียงของฉันบอ
ก็ไปจีบสั้น
เอาเก็บไปให้แน่เก็บล้างหมดแล้ว
เก่าปะนี่ค่ะจะไปปะนี่
โอ้ย
เพื่อไปเอาเสื้อผ้าอยู่ดิอูทุเรียน
สะพายเอียง
ใส่ถุงไว้จะไปกิน
เอากินก่อนเลย
โบตัวที่ไฟขอจูบปากกระบางข้าง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดอ คือไปเช็คหน้าเวก่อนพี่น้อง อีหลาลงจากห่านได้บ่มื้อนี้ คนยังบ่ทันกลับเบิดเด้อค่ะพี่น้อง เอาลงแล้ว อีหลาลงห่านแล้วพี่น้อง งานเพิ่งเลิกนะครับ วันนี้ก็สิพากันไปหาอาบน้ำอาบท่า วันนี้ขอขอบพระคุณมาลัยน้ำใจจากพ่อท็อปด้วยนะครับ ที่มอบให้แดนเซอร์อีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง เอา
โอ้มันเหม็นเนาะ โอ้โหคนเหม็นคนเหม็น
เงยหน้ามันก็ได้ <laughs> เงยหน้าขอบพระคุณค่ะ วันนี้ขอบพระคุณพ่อท็อปนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอามันเห็นหัวนมได้เตี๋ย
ได้
ได้เป็นบอ
แล้วก็ขอบคุณคุณแม่คุณตามากเราเป็น FC ฤาษีว่า
ป้าสอน FC ด้วยสีได้ต่างหาก
ว่าตามจริงได้มันได้800
เออ
อันผู้นั้นผู้นี้ขอ
อย่างนี้แต่เดาทั้งสีเนาะ
นี่นะคะ
เด็กๆกับบ้านรู้
โอ้ย ฤาษี กินได้โคตรบอกหรอก
มันโอ้จะมากินทุเรียนไก่กัน
เออ
ขอ998
ไปเร็วๆยกมันว่าสิไปน้ำอยู่ได้เนี่ย
ตัวจะฟังอะไรก็น่ารัก
ยกว่าสิไปน้ำ
แม่ฟ้าลูกสาว
ยกแล้วไป มา โอ้ยของกินกันหลายๆซื้ออยู่ตลาดบางเลี้ยงนี่กินบะเบิด ปะเอาไปทางไหนพี่ ปะ
ตัวละ900กว่าบาทคุณ
จีฮาดบ่ไปเตียไปทายกับประทันอุ้งหญิงลงทางไหนบัว งานไปใส่ บ่มีแม่น้องเขาไปเปลี่ยนชุดหรอบ่ ไปสลาโยก ไป เข้าไปก่อนก็ได้ดอก โยกมันว่าสิไปน้ำอยู่ อะ
ยังไง ได้ยินข่าวว่าวันนี้น่ะ ไม่อยู่ล็อก
ใช่ได้ค่ะถูกทำร้ายร่างกาย ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ลงมาได้แล้ว นี่นะคะอยู่ติดนะคะน้องมาเปลี่ยนชุดแล้วพี่น้อง ปะ โยกเด
นี่อยากเป็นว่า คุณระยะว่าห้องน้ำกับเขาได้อยู่ เป็นบ่
กำลังกลับไปอาบน้ำหมองเก่าครับพี่น้องค่ะ แวะเซเว่นก่อนบอ ซื้อน้ำซื้อหยังเลย เสียบอกกี่หยกรออยู่เซเว่น ความสวย ไม่ใช่ละ มันเป็นใส่หยก
เปียวเข่า
เอา
ใส่เปียวเข่า
รู้ป่ะล่ะว่าเขาสิมาใส่
ก็รู้แล้วนี่จะเราโทษน้ำต้น
เอาก็ตายแล้วโทร บอกว่ารออยู่เซเว่นก็ได้ เขาไปซื้อน้ำซื้อหยังเพราะอยู่ห้องบ่มีน้ำ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปโทรหาลูกสาวก่อนครับพี่น้องค่ะ มาต่อนะครับพี่น้อง เอาเจใกล้ไปละเตี๋ย ร้อยหยกก่อน อีก1 นาที ไปแล้วนะคะครูไก่รอบ่ไหวแล้ว
ไปแล้วแม่เรา
หุ้ย บ่หูจังสิห่อผ้ามาซักกันแล้วเนาะ
ฉันยังมาเดี๋ยวพาอีกอย่างผาไม่ได้หลายอยู่
มื้อนี้สิมีหม้องซัก
แต่ว่าขันกราบอีสานนี่คือหาหม่องซักยากได้แบบเนี้ย
แมนอีสานซีบ้าน4-5มื้อแล้วเขาก็กลับมากรุงเทพอีก
เขาตกปลาซัก
ลุยกรุงเทพบ่ลุยกรุงเทพอีก15มื้อได้บัดนี้แม่
ฉันชอบฉันมากรุงเทพมันได้ติปเลย
มื้อนี้ได้จักแสน
มันจะเท่าไหร่วะเกือบ200กว่าบาท
พุ่นนะ
ว่า
อุ้ย
ได้40 บาทค่ะ ว่าได้ 40 บาทวันนี้ว่า40
<laughs>
บาทหรือ20 บาทวะ
เออ
40 บาท
วันโอ้ย
มีปังด้วยจ้า
ทุ ลังหลาย
คุณพี่กระเทยเพิ่นชื่นชอบหลายมื้อนี้ก็เลยแอบ
แอบแมนบ่เออแอบเป็นเก๋แมนบ่
แมน อันนี้ก็เลยแอบแมนค่ะกึ่งจนแบบเมื่อยพี่น้องสิกินยาคลายกล้ามเนื้อขึ้นรถบัสจักหน่อยนี่ คุณแม่ประเภทที่เพิ่นชอบ
กึ่งจนเหนื่อย
หอมแก้มเฮาว่าสันจังบ่เหม็นเฮา
เออ ฮอดคุยมาสั่น
เฮาคุยว่าสัน นางบ่เหม็นเฮา
<laughs> ไปแล้วครับพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
เป็นอย่างคือสาเป็นอย่างก่อน
เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถึงแล้วนะคะพี่น้องค่ะ
ป้า
มาหมองอาบน้ำ
เรามาคุย
โอ้ย เมื่อย โทรบอกเขามาเปิดประตูให้เฮาแม่ โทรบอกคู่ไกลแม่
เดียว
คุกเลยค่ะ
โทรบอกเขาเปิดประตูให้เฮาขี้กาดกับบถิ่มไว้ให้เฮาจักอันเนาะ
ซึ่งมันนาเสียบขาเข้าหลายก็จะย่างมาเปิดประตู
เดี๋ยวนะ ตัวบอ
โทรเลย เปิดประตูให้หน่อยค่ะ
รอคุณครูไก่รับนะคะ
เออ ลิ่นโตซะเหลือเกิน
แล้วบ่รับ
เฉิดอีกเลยนะ อุ้ยนั่น คินสิ่งเบิด
แม่แล้วบ่รับ
อ้าวคือสีเฉิดแท้
ใครออนใครออนปิยพรหงหยก
เออ
กูอยู่ข้างยังก่อน
หูอยู่หูอยู่หูอยู่แล้วแบบ ไปช่วย
กัดแก่เฮาได้นี่ห้องก็อยู่นี่
ปีนค่ะ
ไฟห้องก็เปิดอยู่
เล่นเป็นแฟนเขา
คือตึกอยู่เกาหลีนี่ล่ะ ไปแล้วครับพี่น้อง บัดนี้รอสิรอคู่ไก่ไปสองรอบเดี๋ยวเป็นหยังเด้
ฮัลโหลอันเอาขี้การลงมาให้หน่อยมาเปิดห้องให้หน่อย
มาเปิดประตูให้หน่อย อ้าว
มาแล้วมาแล้ว
โอเค โอเค
โทรเรียนแต่ครูไม่รับ
ไปแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีค่ะ มาแล้ว เกือบบ่ได้เข้า